เป็นเรื่องที่น่ารักของครอบครัวเป่าเปามากเลยนะ คือทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายคุณป้ามาล้อมเป่าเปาเพื่อให้เป่าเปาได้หายดีแข็งแรงมารับเงินจากลุงเนี่ย
ก็ต้องเข้าใจว่าก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะเป็นแม่หรือพ่อ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างที่อ้นบอก คนรอบข้างทุกคนอยากให้เป่าเปาหายดี
อืม
โถ
ให้หายดีอย่างด่วนนะครับ จริงๆหายดีอย่างด่วนเพราะต้องการอย่างเดียวคือ
คือเงินสองแสน
คือ
สอง
เออ
อย่างป้าเปิ้ลเนี่ยเพิ่งไปเที่ยวที่อังกฤษกลับมา
แสน
ครับ
ก็เอาของเอาของฝากอะไรต่างๆมาให้เป่าเปาเพื่อที่เป่าเปาจะได้อารมณ์ดี
อืม
เออจะได้แข็งแรงเร็วๆอย่างเงี้ยมี
อุ้ยแต่พูดถึงกินกินยาเก่งนะเนี่ย
ซื้อที่เก็บเหนียงให้เป่าเปาแล้ว
เป่าเปาอ่ะ
แต่แม่แม่เป่าเปาบอกว่าออกออกมานะถ้าเป็นยาลด
กินยาเก่งนะเนี่ย
อ้าวเหรอ
ไข้หรืออะไรสักอย่างโอ้
แต่ดูดูหน้าซึมๆนะ
อืม
ช่วงวันสองวันนี้ยังไม่ ยังดูเหมือนไม่ยังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ซึมแล้วก็มีถอนหายใจเป็นพักๆด้วย
อืม
<laughs> รำคาญแม่
ถอนหายใจ
ยังดูเบลอ
เรา รำคาญผู้ใหญ่ทั้งหลายแหล่
รำคาญผู้ใหญ่เปล่าลูกเปล่
ๆขอดู
เอ
า
ภาพขอดูภาพกินยาแบบเต็มๆหน่อยได้ไหมฮะ
อกินยาเก่งอ่ะ
โอ้โห
กินยาเก่งนะเนี่ยเป่าเปา
โอ้ดูสิ
ดูดิดูเย็นเลย อืม
แบงค์กินข้าวเลยเนาะ
อ่ะ น้ำ
พี่แตงกินเลยเนาะพี่รักกินเลยเนาะ
ไม่ได้ป้อนยากเย็นเลย
เมื่อก่อนตอนแบบลูกเด็กๆอ่ะเราแบบเลียกินยายากมากอ่ะ
ไม่กลืนใช่ไหม
เลยเรียงไงรู้ป่ะเราผสมนม
แล้วนางกินมาถ้าผสมนม
ยังไง
ผสมนมนางก็กินกินแล้วก็มีแบบ เหมือนนมรสแปลกๆอ่ะแต่อย่างเงี้ยกินเก่งมากเลยอ่ะ
เออมันรสแปลก ผสมนมยากกว่าอีกนะ
หลาน
ผสมแบบทีละนิดทีละนิด
เพราะมันต้องกินทั้งขวดอ่ะ
แต่เราตกใจเพราะว่าหลานของวู้ดดี้เนี่ยชอบกินยามาก
อืม
ใส่
เหรอ
ใส่ syringe อะแล้วก็เขาก็จะหยิบฉีดใส่ปากแต่ห้ามป้อนนะ ฉีดใส่ปากเอง
ทำเอง
เหรอ
เออแล้วก็เห็นว่าเด็กบางคนเนี่ย ถ้าตั้งแต่เด็กเนี่ย ถ้าคุณแบบบอกว่า ยานะ น่ากลัวนะ อร่อยไหม
อืมอืมอืม
พ่อแม่สังเกตไหมเวลาให้ลองอะไรใหม่ๆ ถ้าเกิดอยากให้เขากิน แบบถาวร เช่น ผักหรือว่ายา
อืม
ยาทำหน้าแบบอร่อยไหม เอาไหม เขาจะรู้สึกว่า ทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้นแปลว่ามันต้องไม่ดีหรือเปล่า
เออ
แต่ถ้าคุณบอกบอกว่า อร่อยนะ
อร่อยนะ
เอาเลยเขาจะเอ๊ะกิน
เออ
สนุกกับการกิน
ผัก เออหลานเรานี่แปลกมากคือ แปลกกว่าเด็กคนอื่นๆเห็นผักหยิบกินนะ
อืม
เออดีอ่ะโชคดี
มีความสุขกับการกินผัก
เราถามหน่อยสิสมัยเราอ่ะไม่มีฉีดแบบนี้เข้าปากมันเป็นช้อนพลาสติกนะที่แม่ป้อนอ่ะ
ที่จำได้ช้อนพลาสติกอืม
เออทำไมเดี๋ยวนี้เขาฉีดเป็นอย่างนี้แล้วมันง่ายกว่าหรอ
สลิงง่ายกว่าซี
เขามีวิเขามีวิวัฒนาการไม่ใช่เหรออ้น
อ๋อ <laughs> คือทำไมไม่ไม่ป้อนเป็นด้วยช้อนอ่ะ
หมายถึงว่ามนุษย์เรา มนุษย์เราต้องพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ คงจะไม่ถดถอยมั้งหรือว่าเออ
อ๋อเหรอ คือหรือหรืออาจจะแบบพุ่งเข้าไปในคอเลยมันง่ายกว่า
เอ๊ะทำไมเรานึกถึงเราไม่ได้ถึงสมัยก่อน syringe เนี่ยมันมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไงมันเป็นแบบที่เป็นเข็มเลยป่ะ มันไม่ได้เป็นหลอดใสนะตอนเด็กๆเราไม่มี
เฮ้ย
syringe แบบหลอดใส
จริงเหรอไม่รู้จำไม่ได้
ไม่มีเราไม่มีเลยอ่ะแม่เราใส่ช้อนพลาสติกแล้วป้อนอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่ะ ใส่ช้อนแล้ว แล้วแล้วลองไหมตอนสมัยเด็กๆอ่ะ
ร้องแต่ปฏิเสธไม่ได้สมัยเรามีทางเลือกอะไรมากมายล่ะ
ต้องกิน
อืม
อืมอืมอืม
กินก็คือต้องกินน่ะ
จริงๆ ตอนแรกกะนัดเป่าเปาเย็นนี้
โอ้โหลุง
นะครับเพื่อจะเอาสองแสนไปมอบให้กับเปาที่เป่าเปาที่บ้าน ล่าสุดอัปเดตเนี่ยเหมือนอาการยังไม่โอเค
ลุมๆตัวลุมๆ
อืม
นะยังไม่โอเค ก็มีสองสายสายแม่ บอกบอกว่ายังไม่โอเคนะ แต่สายพ่อ
โอเคมาก
กระซิบกับทีมงานบอกว่าโอเคมาเลย เราเลยงงไงตอนนี้อ้าวตกลง
จะยังไง
ตกลงโอเค
จะให้
ดี
เปล่า
ให้ไปหรือไม่ให้ไป
อืม
ก็ติดตามในเพจของ WOODY ใน Facebook WOODY และกันเย็นนี้ว่าเราจะไปไลฟ์ หรือถ้าถ้าไปคงจะไลฟ์แน่นอน
อ่ะฮะ
อืม
เพราะว่าแหมสองแสนเนี่ย
เดี๋ยวเป่าเล่นตัวนะ
ต้อง ต้องมีหลักฐานให้พี่น้องชาวไทยเห็นหน่อยนะครับ
นี่นี่เป่าเปาใส่ที่เก็บเหนียงเห็นไหมสวยมากป้าเปิ้ลซื้อมาฝากจากอังกฤษ
มันคืออะไรนะมันคืออะไร
ที่เก็บเหนียงเป็นหมวก แม่เขาบอกไปที่เก็บเหนียงน่ารักอ่ะ
ช้อนเหนียงมาที่แก้ม น่ารักจริงๆหลานเรา
อ่ะถ้าไม่เย็นนี้ก็อาจจะอีกทีหนึ่งอาทิตย์หน้าเลยนะ
โอ้ย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ
รอติดตามกัน
เดี๋ยวคอยคอยดูกัน